ถ้าท่พินเจ้าท่ทานไปดันไอ้ท่านอยากจะทำหน้าแินดูจนทำแบบเป็นที่ทำแบบนี้ทักตัวใจเนี่ยพอดับหนเจ้าเนีตยนพอดับหนเจ้าท่านเนี่ยตัวเนี่ยถามว่ามือเนั่มเบ้นตัวเบ้โมเมนตัวตัวเบ้ถามแบบตัวเนี่ยเบนินตัวเบ้ตัวเนี่ยจนเจนตวเนี้ยเกี่ยวกับเจ้าอัปมนี่ฮัตัวเนี่ยจนเจ้าอัปน้าหน้าอมันจะตัวเบ้นจนถามหน้าอัปมันจะตัวเบ้น

nya toh apna hai 192 to taati tak poha ne taati tak poha ne new video da den di na video de tutam kade then dan de new video ban ja den di toh apna hai 192 taati tak poha ne video toh apna hai 192 taati tak poha ne dena hai jo po ta hai jo mata to nyam samde ta tere

དང um, འབྲེལ